องเล่านี่ อ๋อ สู้กันสู้กันหันหน้าไปสู้กันอ่า ใครชนะใครชนะ ว้ายเก่งจัง โหตัวนี้เท่มากเลย ตัวนี้เป็นนักขุดนะ เป็น เป็นนักขุดเหมืองแร่ นักขุดเหมืองแร่ใช่เป็นเหมือนพวกผจญภัย adventure เลยลูก พวกสำรวจอย่างเงี้ยสรุปแล้วก็ได้เจอกันจนได้ย่า ได้เจอกันแล้วมันไปไหนมาไปไหนมาไปไหนมา มาแล้ว โอ้โอ้โอ้ เหนื่อยน่าดูเลยเหนื่อยน่าดูเลย ใช่ไหมเหนื่อยไหมลูก หนึ่งสองสามเลยเหรอ หอบเลยเหรอโอ้ยเดินแค่นี้หอบแล้วเหรอ มาพบก็จะมาเจอ โอ้โหเดินตอนเท้าไดโนเสาร์ด้วยเหรอ ว้า นี่มาทางนี้ก่อนไหมนิทรรศการทางนี้ลูกไปทางนี้ก่อนก็ได้เขาให้เดินทางนี้ตามรอยตามรอยเท้านี่ อ่าเดินตามรอยเท้าไป เร็วตามมา
เล่นกับพี่แกมไปเล่นกับพี่แกม
มา เห็นมานี่เขาเป็นเขาเป็นธรณีเขาปอมมีประวัติศาสตร์ด้วย เห็นไหมประวัติศาสตร์การขุดสำรวจซากไดโนเสาร์ นี่ อันนี้เอาชุดของประเทศไทยและเครื่องมือ เครื่องมืออุปกรณ์ว้า นี่ โอ้โบอิง อันนี้ห้องห้องดวงดาวลูก ว้าว มาโบอิงเร็วเดินตามรอยเท้ามานี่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 อันนี้ห้องแกนโลกลูก แกนโลกนะฮะ สำรวจ พิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับพื้นฐานธรณีวิทยาของโลก การเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลก อ่ามีรอยร้าว บริเวณเปลือกโลกที่แยกออกจากกันบริเวณเปลือกโลกที่เคลื่อน พาดผ่านกันนะครับ อ๋อมีให้ทำดูด้วยนี่ อ๋อนี่ไงเราหมุนแล้วมันก็จะ หมุนให้ดูว่ามันเคลื่อนไหวยังไงอ๋อ ได้ได้แต่นี้อ้าวอันนี้มือหมุนหายน่าจะแยกกันจากกันได้ นี่หมุนนี่อ๋อนี่ไง ธรณีวิทยา ก่อนจะไปดูไดโนเสาร์เราต้องดูระบบ
กระโดงพุ่งเข้าชน หลุมลึกๆซึ่งเป็นร่องรอยของการพุ่งชน
ธรณีวิทยาก่อนว่าที่ผ่านมาของโลกเกิดจากอะไร
ยังปรากฏให้เห็นอยู่บนพื้นผิวดวงจันทร์จนทุกวันนี้ เพราะลักษณะพื้นผิวดวงจันทร์ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆ ต่างกับพื้นผิวโลก ซึ่งร่องรอยเหล่านี้ได้ลบเลือนไปหมดแล้ว
ยั่ว
จากผลของกระบวนการผุพัง กัดกร่อน และการเปลี่ยนแปลงของเปลือกโลกที่ทำให้เกิดภูเขาสูง ทั้งนี้เนื่องจากบนดวงจันทร์ไม่มีชั้นบรรยากาศกร่อนหรือเปลี่ยนแปลงใดๆ ร่องรอยที่เป็นหลักฐานแสดงผลการพุ่งชนของอุกกาบาตในอดีต